สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ บ้านถ้ำธงนะครับ ตอนนี้นะครับหลวงตาท่านก็ อ่าธุดงค์มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านอ่าถ้ำธง ลมแรงมากเลยนะครับทั้งลมทั้งฝนนะครับพี่น้อง อายธรรมนะครับ
ตามทางบอก
จ้า เดี๋ยว จับจับจับ
จับน้ำค่ะจับน้ำ
จับน้ำไว้ก่อนนะครับจับน้ำถวายก่อนนะครับ
แล้วแม่เอ้ยแม่ต้องไปข้างหน้าแล้วแม่จะถวายแม่ไปข้างหน้า เมื่อกี้แม่ไปข้างหน้าเลยนะไปจับ
สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ ฝนตกนะครับพี่น้องฝนตกลมแรงด้วยนะครับ ฝนตกลมแรงนะครับพี่น้องอ่าถ้าภาพ อ่าไม่ค่อยชัดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ ลมก็แรงนะครับฝนก็ตกนะครับจุดนี้นะครับ เอานมให้เด็กเลยนะพี่นะครับส่วนน้ำเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับ
หรือยาใช่ไหม
สาธุครับสาธุ
อันนี้แจกแบ่งกันนะลูกนะแจกแบ่งกันนะ ลืมพันแผล
บ้านห้วยสักแปดกิโลนะครับอำเภอบางสะพานน้อยยี่สิบสี่กิโลนะครับ
ก็ทำใหม่ ก็ซื้อยา มันขามันโผล่ไปข้างหน้าบุห้องเลย บ่บ่มีคนอันนั้นบ่อาสาบ่ขึ้นรถเลยบอกมึง ช่วยกันขึ้นไปเก็บของ
ครับนี่ก็ ฝนตกนะก็มีพี่น้องนะครับพาลูกหลานนะครับ มากราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ อ่าตลอดนะครับทั้ง อ่าเส้นทางเส้นนี้เลยนะครับที่รู้ข่าวว่าหลวงตาท่าน จะธุดงค์มานะครับสาธุครับสาธุครับ
อย่าร้องลูกอย่าร้องโอ้ไม่ต้องกลัวจ้า
วางได้เลยครับวางได้เลยครับ ถอดหมวกด้วยพี่ถอดหมวกด้วยสาธุครับอ่ะ อ่ะ ครับก็ พี่น้องท่านไหนนะครับที่จะให้หลวงตาท่านได้ก็ขอให้รับพรนะครับ ต้องถอดหมวกด้วยนะครับ
รถบ่
โอ้ลมแรงมากนะครับ ทั้งฝนทั้งตกทั้งลมนะครับ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมีนมมาให้นะคร
อ่ะกางร่มไปัก่อนลูกกางร่มมารอนมรอนม
บ สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุครับวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับวางได้เลย
หาไอ้ไอ้ผ้า นี่นะ ผ้ามันมันน้ำมัน
อ่ะ
คือแมส
ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าบรรยากาศครึ้มนะครับพี่น้อง บรรยากาศมืดครึ้มนะครับ อ่ะ
เอาแบบสีขาวนะไม่นั่งไม่นั่งเอาแม่เอา
โอ้มันนึกหนาเจ็บพอมัน
อ่ะ
มันเป็นเฮือด
ครูบาไก่ท่านจะเปลี่ยนแมสใหม่นะครับพี่น้องเพราะว่า แมสอ่าเก่าเปียกนะครับ ท่านก็เลยจะเปลี่ยนแมสใหม่ ลมนะครับทั้งลมทั้งฝนนะพี่น้องนะ
ก็เลยว่ามันหนาแล้วกูได้ นี่มันน้ำน้ำหายใจออก
สาธุครับสาธุครับ นมมาให้เด็กเลยนะพี่นะนมให้เด็กไปดื่มเลยนะครับส่วนน้ำเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับครับผม ยกถวายครับยกทั้งหมดเลยพี่ ยกขึ้นทั้งหมดแล้วครับครับสาธุสาธุครับ
ค่ะสาธุสาธุ
สาธุครับ
โทษนะคะ
สาธุสาธุ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ติดตามไว้เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ